สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูกล้วยหิมะค่ะ เมนูนี้อร่อยไม่แพ้เผือกหิมะเลยนะคะ ไม่รอช้าเราไปจดสูตรแล้วก็ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูกล้วยหิมะค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกล้วยน้ำว้าดิบนะคะ แล้วก็จะมีน้ำ 100 ml น้ำตาลทราย 100 กรัมนะคะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ แม่ลุงก็จะใช้แต่ส่วนของใบค่ะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของกล้วยนะคะ แม่ลุงก็จะตัดออกจากหวีเลยนะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆแม่ลุงก็จะนำกล้วยเนี่ยมาตัดหัวตัดท้ายออกนะคะ แล้วก็ผ่าค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แกะเปลือกของกล้วยออกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราแกะเปลือกกล้วยออกแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแช่ในน้ำที่ผสมกับมะนาวนะคะ ใส่มะนาวแล้วก็น้ำมะนาวลงไปประมาณ 1-2 ลูกนะคะ เพื่อแช่ไม่ให้กล้วยดำค่ะ ตัดหัวตัดท้ายออกค่ะ แล้วก็ผ่านะคะ ผ่าครึ่ง หลังจากนั้นก็แกะเปลือกกล้วยนะคะ ถ้าเราผ่าแบบนี้เราจะแกะไม่ยากเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้กล้วยไม่ดำนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมหั่นหอมกันต่อเลยค่ะ เราก็จะมาเตรียมทอดกล้วยกันนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนที่จะไปทอดนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆซับกล้วยให้แห้งดีก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปทอดค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะนำกล้วยลงไปทอดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะทอด2รอบนะคะ แล้วเราก็คนไปด้วยนะคะ ทอดให้เขาเหลืองกรอบดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ระหว่างทอดเราก็คนไปด้วยนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆกรอบเหลืองสวยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันดีเลยค่ะ แม่ลุงก็จะทอดที่เหลือให้หมดนี่เลยนะคะ นี่คือกล้วย1หวีที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ดูสิคะว่าได้เยอะขนาดไหน ทอด2รอบเลย เราไม่ต้องไปกินถึงภัตตาคารนะคะ ก็สามารถซื้อกล้วยมาทำกินเองได้ค่ะ จานหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะคะเนี่ย เผือกหิมะกล้วยหิมะเนี่ย เดี๋ยวแม่ลุงจะทอดให้กรอบเหลืองดีเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ตอนนี้กล้วยของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ แม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำสะอาดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย100กรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลาย แล้วก็ให้น้ำตาลเดือดดีเลยค่ะ เดือดขึ้นฟองดีเลยนะคะ ลุงก็จะเอาให้น้ำตาลเหนียวกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ ถึงจะใส่กล้วยลงไปค่ะ พอน้ำตาลขึ้นฟองฟูแบบนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าน้ำตาลเหนียวดีแล้ว เราก็ จะใส่เป็นกล้วยลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ช่วงระหว่างที่แม่ลุงคลุกเคล้านะคะ น้ำตาลยังไม่แห้งเท่าไหร่แม่ลุงก็จะใส่เป็น ใบหอมลงไปค่ะ จะใส่มากใส่น้อยก็เอาตามชอบเลยนะคะ เพื่อให้หอมเขาเกาะกับตัวกล้วยนะคะ แล้วก็คลุกนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะแห้งนะคะ นี่นะคะทุกคน คลุกไปคลุกมาน้ำตาลเขาก็จะแห้งเกาะ ในตัวกล้วยนะคะ ก็ จะได้ประมาณนี้ค่ะ กลิ่นนี่หอมมากเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยหิมะของเราอร่อยไม่แพ้เผือกหิมะเลยนะคะ ไม่ต้องง้อร้าน ไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆซื้อทานนะคะ เราก็สามารถทำทานเองได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ